ก่อนเริ่มคลิปก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนถึงเกิน100 sub นะครับ บวกกับการติดตามคนเหงาเดอะซีรีส์มาตลอดด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ผมมีไฟในการทำมากๆเลยถึงจะท้อแท้ไปแล้ว2รอบก็เถอะ <laughs> แล้วก็ขอบคุณคุณพี่ซิล01มากครับ สำหรับโปรไฟล์ช่องใหม่ซึ่งน่ารักมากๆเลยอ่ะครับปังมากเลยพี่ ส่วนใครที่อยากอุดหนุนก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ ราคาเป็นมิตรงานดีแต่มี progression สลับงานตลอดด้วยว่างานถึงไหนแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เข้าสู่ช่วงรีวิวอัปเดตกันเลยมาไป สิ่งแรกที่เราเข้ามาและเห็นคือหน้าจอใหม่นั่นเองก็ทำมาได้ดีนะเบื่อเก่าแล้วอะเบื่อฮาลาวีแล้วน่าเกลียดเกิน ต่อมาคือระบบเลือกตัวละครใหม่นั่นเอง ก็เหมือนเดิมนะแต่แค่ว่าเราสามารถเลือกตัว9ตัวได้แล้วถ้าคุณมีครบอะนะ ส่วนไอคอนดาบเนี่ยเป็นการเลือกตัวว่าคุณจะเอาตัวไหนลง arena ซึ่งคุณสามารถติ๊กออกได้ว่าจะเอาตัวนี้เข้าหรือจะเอาตัวนี้ออกซึ่งมันจะกดได้ถึง3ตัวนะซึ่งมันก็อาจจะดีก็ได้นะสำหรับคนที่เล่น arena บ้างนะผมรู้เหมือนกันแหละ ต่อมาคือกิจกรรมใหม่นั่นเอง จะพูดกิจกรรมใหม่ได้ไหมเพราะว่ามันคุ้นๆนะมันคุ้นมากเลยอ่ะ ใช่งานก็วางเกรด A แต่ก็ยังดีอยู่นะเพราะว่าของมันดีขึ้นแล้วก็ ABC และของมาอยู่ตรงนี้เลย แต่ก็มีปัญหาเดิมก็คือของที่แรกใช้มันใช้เยอะเกินไปอ่ะ เดี๋ยวมันทำให้ balance ก็เถอะ เพราะกิจกรรมเนี่ยมันเก็บได้วันละ5เหรียญ สมมติถ้าคุณจะได้เหรียญนิวอ่ะคุณต้องใช้เวลาประมาณ20วันอ่ะเพื่อได้หนึ่ง แล้วคุณต้องว่างตลอดได้ไง เพราะว่ากิจกรรมมันรีทุกๆ2ชั่วโมงไม่ก็3เวลาผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าคุณต้อง on เกมเกือบตลอดอ่ะ เราไปดูที่เมืองแสงกัน ที่เมืองแสงก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วใช้ธีมเก่าซึ่ง รู้สึกมันกลับบ้านเก่าด้วยซ้ำ แล้วก็มี
What the hell is even that?
แครอทสีรุ้งอะที่เต้นอยู่ในเมืองเนี่ย the fuck เขาบอกว่าน่าจะเป็นดันใหม่นะซึ่งน่าจะไม่มาตอนนี้ ส่วนของจิโอเนซิฟูก็ โอเคละมั้ง ก็มีกุญแจคลัง 6-8 ใครชอบเก็บของก็น่าจะชอบพอดีละแต่ราคาน่าจะแพงน่าดูแล้วก็มีรองเท้าที่แบบว่า no comment อ่ะไปดีกว่า แล้วก็ตรงประมูลเนี่ยผมไปเจอแปลกๆแล้วก็คือ ทุกคนน่าจำได้ว่าไอ้ตัวประมูลอ่ะมันจะเป็นไอ้แรคคูนตัวหนึ่งแหละตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นวามาเต้นในกรงซะงั้นเลย ของตรงจามอนเนี่ย จามอนนำเพิ่มอาหารใหม่มาอยู่นะแต่ก็เท่านั้นเพราะว่าไม่มีใครสนใจแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าทำไมถึงไม่มีคนสนใจอาหารมาแล้ว ส่วนตรงเปโดเนี่ยมีของใหม่มาซึ่งผมสนใจมากเลยก็คือเหรียญ buddy นั่นเอง เหรียญ buddy คืออะไรล่ะเหรียญ buddy คือเหรียญ NPC แหละครับเหมือนเหรียญ NPC ทองโง่ๆอ่ะ เหรียญอันเนี้ยมันจะเรียก NPC มาหลายตัวมากเลยแต่ก็ติดปัญหาเดิมคือมันใช้ได้แค่บางด่านเท่านั้น ส่วนตัวผมคิดว่าเนี่ยมันดีสำหรับสายฟรีนะเพราะว่ามันช่วยเราผ่านด่านง่ายขึ้นเวลง่ายขึ้นแต่ข้อเสียคือมันก็ต้องฟาร์มเหมือนเดิมเพราะว่าดูของที่มันใช้สิ ต่อมาคือห้องสมุดก็อัปเดตมาคือตำราสีซึ่งเป็นไปตามที่คาดไว้แน่ๆเพราะว่ามัน spoil มาแล้วอ่ะแล้วก็บวกกับตำราขยายช่องซึ่งก็โอเค คือว่าทำมาเป็นแบบว่าขายตรงอีกแล้ว ส่วนร้านเหรียญเนี่ย อันนี้คือแจ็คพอตเลย ที่ผมแบบปวดหัวที่สุดก็คือของจิว อยากได้อะไรคือหินสี่ แบบขายตรงมากเลยแบบ หินสามก็แพงแล้วอะได้หินสี่ราคาจะขนาดไหนวะ แล้วก็มีเหรียญ NPC ที่ผมว่าต้องฟาร์มตลอดใช่ปะครับคุณซื้อแม่งเลยจบ และสุดท้ายคืออาหาร stat แบบ stat ขี้โกงมาก คิดได้ไงวะ และราคาก็ไม่ใช่ว่าราคาถูกๆนะ100 G 10 บาทอะ ที่เหลือก็แค่ bug ทั่วๆไปนะ ตามที่เขาบอกใน patch ในดิสเลย แล้วก็มีปรับเพดานเวลจาก 90 เป็น 100 ซึ่ง ก็โอเค แต่ก็ไม่โอเคเหมือนกัน และสิ่งที่ผมแบบว้าวที่สุดก็คือ แม่งเปลี่ยนป่าให้เป็นเหมือนเดิมแล้ว
Why you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere.
ก็สรุปอัปเดตนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าอัปเดตนี้มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ เพราะว่าก็ยังเหลือด้านใหม่ที่ยังไม่มาเร็วๆนี้แน่ๆ แล้วก็สิ่งที่น่าผิดหวังมากๆเลยคือคอนเทนต์ ผมว่าคอนเทนต์มันน้อยเกินไปอ่ะ แบบว่าคุณเอาของจิวมาแน่อะ ของจิวดันใหม่อ่ะ แล้วความสนุกอยู่ไหนอ่ะ ดันใหม่ไม่ได้สนุกเลยนะ คุณเล่น2-3รอบคุณก็เบื่อแหละไอกิจกรรมหาเหรียญเนี่ย มันก็ซ้ำ มันเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้เวลาอ่ะ มาสนุกตรงไหนล่ะ นั่งรอ2-3ชั่วโมงเพื่อเหรียญหนึ่ง กว่าจะได้ของอย่างแต่ละอย่างเนี่ย และอีกอย่างคือการปรับเพดานเวลเนี่ย มันคือการบังคับเราเวลดันใหม่ด้วยซ้ำนะ เพราะ 12/8 เนี่ยมันจะเวลไงวะ ให้ 90 ไป 100 เนี่ย ตอนนี้ผมคิดว่าเกมมันไปทาง pay to win มากนะแบบ pay to win จ๋าเลยอะ คือสายฟรีคุณอาจควรจะอยู่ยากมากเลยนะ ถ้าคุณไม่สน arena แล้วคุณก็อยู่ได้แหละ แต่สัตว์ arena เนี่ย รู้สึกเป็นแบบที่ที่ pay to win มากเลย toxic ไม่พอนะ ยังจะต้องจ่ายตังค์เพื่อเทพอีก แล้วผมว่าปัญหาใหญ่สุดก็คือเกมนี้มันยังไม่มันไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ด้วยซ้ำนะ ก็ใช่ที่ว่ามันอัปเดตไอเหรียญผู้ช่วยมาเหรียญ buddy อ่ะมันก็เหมือนเดิมอ่ะคุณก็ต้องไปเวลเหมือนเดิมหาของเดินฟาร์มเหมือนเดิมอ่ะ ยังไงก็เถอะ นี่ก็เป็นแค่ความคิดของผมเท่านั้นแหละ สุดท้ายคือคำถามที่ยอดฮิตที่สุดตอนนี้ก็คือเกมมันยังน่ากลับมาเล่นอยู่ไหม คำตอบคือไม่ครับ อัปเดตนี้ไม่ friendly เลยครับ ไม่ friendly ผู้เล่นใหม่ด้วยซ้ำเลย ส่วนคนเหงา The Series ตอนที่7เนี่ย น่าจะมาประมาณหลัง 20 นะครับ เพราะผมมีสอบอยู่ ยังไงก็รอติดตามชมด้วยนะครับจะพยายามตัดให้ดีที่สุดเลยเพื่อแก้หน้าตอนที่6เนี่ยที่ทำมาเละมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ